เอาเรียงมีเหลืองเอ้ยมีเหลืองเอ้ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนนะผมมื้อนี้ผมพ่อบักคิดฮอดอินดี้ Limited นะครับมื้อนี้ก็ได้พาทีมงานชีวิตบ่คือกันนะครับมาหากินเขาป่าเขาดอยเขาดงเขาทั่วทีบทั่วแดนนะพี่น้องอยู่ทางหลังเป็นด้านเขื่อนนะครับ เดี๋ยวแพนไปเมืองทีมงานก่อนนะครับสุขคนเลยครับผม
สวัสดีครับผมเสมาขี้กระเทยค่าคุยชีวิตเพื่อนนะครับ
ผมมอสซองโดฮีครับ
ครับผมพงเสือชีวิตบ่คือกันครับ
สีแดงตำแหลกสวัสดีครับท่านตำมาแหลกบ่ต้องสีแตก
สวัสดีครับผมนายโค้งตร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 งครับ
ครับกอบยาวครับ ชีวิต ก็คืออันดอก นี่บ่ไม่มีคลิปมีเคิร์ฟดอก
อันนี้ก็เป็นวิถีไทยบ้านเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้พามามวนมาเฮฮากันนะครับ มื้อนี้ก็ยืนอยู่ในน้ำนี่แหละอะ หาปลาก็บ่ค่อยมานะครับเดี๋ยวจังไดก็ ใครอยู่ผมเอาไก่มาต้มอยู่ <laughs> เอาไก่มาต้ม เอาไปกินต้มไก่กันพี่น้องไป
ซาดหนาบ่มีซาดนี่จวดลูกเดียวพี่น้อง
เอา
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เออย่อกันได้ เออซ้ำนี่ได้อยู่ เอาไปดีพี่น้องเป็นอันเซ็ตพิธีนะครับผม
ทำมาคงยึด
อายุให้กินแล้วนะครับสากอยู่ใส่ละสิ ขอสากนะครับ
สากยันสากยันบ้านยันนาย ซื้อสากไปสากด้วย
พี่แข็งนะพี่น้องเอ้ย
เอาอีกแล้ว
เออ
แก็บต้องซื้อมือกู
กินแล้วต่ำ
สากโอ้นี่
เอา
ไม่ได้กินแล้วต่ำเลย หน้านี่คือบักฮุงละ
จวดครับจวด
ใส่กูเลยสิบ่เหลือละ
อันห่อนได้บัดนี้ ไม่โดนหน้าอย่างนี้
กินข้าวปลาเด้อพี่น้องมื้อนี้กินข้าวปลา อยู่บ้านมีกินดีๆก็บ่กินนะครับ
รักษาเอาเด้อเดี๋ยวต้ม นั่งนั่งนั่ง
เอานั่งนั่งนั่งทีมงานนั่ง บักนาวอยู่ไสล่ะ บักนาวไว้นะครับ
น้ำปลากินหมดแล้ว
ว่าหรอ
อยากห้อยอยากสูบผู้ใดบ่รู้ บอกพี่บอกเนื้อ
บักเสียมต้มเจ้ากูเป็นคนปรุงที่แรกนะ
ทำยังไม่เลี้ยวเอาเลี้ยวซัดกันเลี้ยวครับตรงนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ มึงรอดพี่น้องความหิวนะ
เสียงฝีมือของครับ
อ๋อน้ำปลาตาแมงยังบุเออใส่จวด น้ำตาลเด้อพี่น้อง ใจเย็นใจเย็น ได้กินทุกคนได้กินทุกคน เอา ผักกัดจ้า
ล่าง
เอามาต้มมุกได้ป่ะ
ทั้งจอง
เออก็วางสั้นได้ไหม
ล่าง
สุรสครับ
ล้างแล้วมันอยู่ในน้ำ แม่งเหลียวมุงมุงบาด ไม่ดกบัดนี้รักว่า
ยัวยัว
จะปีนึงเนี่ยคือเบื้องหน้าผากสีเหลืองผมเนาะ
พม่ามันก็บ่หล่นเอา จะหมักปลาก็หมักแค่ผงชูรสเด้อ
มันแล้วแต่คนหรอ
ยาวจากกรรมพันธุ์ยาวไปนะ
ผู้เฒ่าเขาย่านเขาเจ้าย่านมันเบิดเขาเจ้าก็เลยว่าจะใส่หลาย เพิ่นเอาแป้งไปใส่เกี๊ยว ลุงน่ะพักกัน ตัวไปเสื้อเพิ่น
หอมแล้วพี่น้องเอ้ย
เขามาบริบอยากมาหลัน
ออกมาปล่อยไปแบบเดี๋ยว
เนี่ยออกโคกหลายเขาจังหวะ
ตัวเห็นหนาเมียได้ แต่ตั้งแต่หาสิบ60แล้วแต่จนแม่ให้เป็นยังไงครับ
แม่นหาสิบบ่ได้ว่า40
ย้อน 30 40 ไหมย้อน30
70ก็ยังบ่ได้ว่าเท่า
40
ครับ
จริงๆไม่เท่ากัน
ยอด มาพี่น้องมาเลย
รับไปใช้สักของตัว
จากนอนช้อน
งวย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 ปะ
เอาเลย
หาแนวรองก่อนนะครับ เอานี่ละ
หอมว่าได้กินตั้มไป
มาไปพี่น้อง
เอาไหมนาย
เอาเนี่ยหน้าทิพย์น่ะ
เอาไม่ดีกว่า
เอาน้ำทิพย์อยู่ไหน
น้ำทิพย์ดิ น้ำทิพย์
เอาไหมไหมไหน
แล้วครับ
เอามาเอามาเสียมา นะพี่น้อง
น้ำน้ำ
มาเด้อครับเด้อ
น้ำ
ถึงบ่ถึงบ่
ทอดครับผม
พูดมาพูดมา
เดี๋ยวเด้อแม่ครูเฮา
เดี๋ยวดูมาต่อลูก
โอ้ย
นี่มึงนั่งมาเนาะบัดนี้เนาะ
ยังกลางยังกลางยังกลางเอากันเนี่ยทางนั้น ยังกลางเขา
กินต้มไก่กัน
พี่นี่ผมบ่ได้เมฆบ่ได้อีหยังเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
คำใดที่มันหลุดคำบ่สุภาพจังแต่ยังใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ มื้อนี้มาแบบฟรีสไตล์นะครับผม
มีเต็ดของจริง
แบบ limited อินดี้ของแท้ครับ
ขอน้ำหนะครับ น้ำเปล่า
อันนี้ดอกขาวครับ
บ่แม่นน้ำเปล่า
เนี่ยเรากินอะไรด้วยดอกขาวหัน
น้ำปะนาครับน้ำปะนา
โดดลงน้ำมาตี
เอาไหม
ครับ
เอา
มีมือปุ๋ยเองเนี่ยปาก
มันบ่ตัวไหน ตัวนี้แม่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่บ่ก่อน ก่อน
น้ำฝีมือของครับ
โอ้ กินหมดเนื้อต่ำหู เนี่ยปากเอาว่ะ เนาะ แม่งทั้งเกลือทั้งต่ำหู
เออไปเก็บมาเลย
พักเถอะ บรรยากาศอยู่หลังเขื่อนเลยพี่น้องเอ้ย เปิดเสียงแก้นเสียงพิงฟังครับ วิถีอีสานบ้านเฮานะครับผม
อยู่โดนไปได้มือนี่
หมดแรงบ่
เดี๋ยวไปหาปลาฝากลูกฝากเมียละบัดนี้เรื่องรอบ ป้าเมื่อตุ้มเจ้า
เว้ย
เขาอยู่ข้างนอกเว้ย กูนั่งอยู่ลูกแลน
เรียนนี่ไหนคุณน่ะฟังคุณน่ะเขาหันมาน่ะ
ทำงานกับว่า
เนี่ยนะมานั่งกินหมองบวกเว้ยกันได้มึง อยู่แล้วเสียเอ้ย
แซ่บแซ่บ
บอกจะว่าอยู่ต้นน่ะ
แต่พวกบาทเลยเว้ยอร่อย
ว่าบรรยากาศแบบนี้แหละว่าเนี่ย บรรยากาศแบบนี้นะครับห่างหายไปจาก วัฒนธรรมหรือว่าประเพณีมันเป็นอีกประเพณีหนึ่งนะครับ ที่มานั่งกินข้าวปลากันนะครับ แบบที่พวกผมมีกันอยู่นี่นะครับ ถ้าย้อนไปสมัยตะกี้ก็จะเป็นมักซิดเบ็ดอยู่เขื่อน ซิดได้ก็จะมาปิ้งกินกันช่วงเที่ยงๆบ่ายๆประมาณนี้ครับ แต่ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วนะครับมื้อนี้ก็เลย คิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม
ว่าไปว่าไป
มุมกล้องก็อาจจะ แคบนะครับ เพราะว่าพวกผมบ่ได้เมค ให้มุมสวยงามปานใดผมเน้นอินดี้ Limited แบบธรรมชาติที่สุดนะครับผม
ว่าไปว่าไป
<laughs> พวกเราก็บอกว่าไปว่าไปสั่น
กวาดเกี่ยวเขาเลยเนาะ น้ำเจียวเขา
เอาปลาก่อนว่าอีปูหน่อยเนาะ
มากกว่า
หัวปลาพี่น้อง
รู้แล้วก็ต้องบอก
บอกไงบ้าง
ไม่อยากเจ้า มีปลาแข็งๆมาน่ะ อยาก
ไข่บ่มีเนาะ
ป่าว่าไงใครเราเมื่อเขาหนาวหมดละ
ทางค่าเด้แผง90 บาท
ใคร
นี่
ที่มาบากับนี้ ปลากระป๋อง
ขอมาให้ความ ผู้ใดรู้บ่ ระวัง ตีนให้ดีๆเด้อใครรู้ว่า ก้างไปลายบ่
ระวังตีนดีๆเยอะเนี่ย
เอา
เอาไปเงินเดี๋ยว
เอามาแก้บ่ได้
มันไม่กินนะ ต้มไก่บ้านเด้อพี่น้องแม่นต้มไก่ปลานะครับแม่นมานั่งกินอยู่ป่ากันเลย โอ้ยลมสวยๆพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติอีสานนะครับอีสานแท้เลยนะครับ อีสานเหนือนะครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง อุดมสมบูรณ์นะครับบ่แห้งบ่แล้งนะครับบ่คือจังพื้นที่ภาคอื่นเนาะ บ่ใส่คำว่าภาคอื่นบ่คือจัง จังหวัดที่เพิ่นอยู่ ภูมิลำเนาแห้งแล้งอีหลีนะครับ แต่ทางบ้านผมก็อุดมสมบูรณ์แบบนี้แหละครับมีไฮ่มีนามีหยังปกตินะครับบ่ถึงกับแห้งแล้งแหกแตกเหือบนะครับผม วิถีอีสานก็บ่ถิ่มคือเก่าพี่น้องถึงว่าจะเป็นคนยุคสมัยใหม่นะครับแต่ว่าผมก็ ใหญ่มาจาก อีสานแท้คือกันนะครับผม จังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมขอตัดคลิปแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าเบิ่ม